รถไฟฟ้าสายสีม่วงเขาเปิดให้บริการกันแล้ว อย่างเป็นทางการครับ ไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ Home Buyers Guide จัดให้ครับ มาดูกันหน่อยสิว่า Amber by Eastern Star คอนโดมิเนียม High Rise 37 ชั้นครับ ที่อยู่ติดสถานีแยกติวานนท์แบบ close up ใกล้ชิดสุดๆเนี่ยเขามีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว สวัสดีพี่หวานครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอนดี้
โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากที่ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
เป็นไงคะ ไม่เจอกันนาน
โอ้ยสบายมากเลยครับ
เห็นอะไรข้างหน้าเราไหม
รถไฟฟ้าไงครับ
เห็นไหมว่าสถานีอยู่ข้างหน้าเลย
ก็คือเพราะว่ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาเปิดใช้บริการแล้ว ทุกอย่างมันก็เลยดูง่ายดายไปหมด
ใช่ ทีนี้สิ่งที่เราทำรองรับรถไฟฟ้า
ครับ
นี่เลย
โอ้เดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าพื้นที่สีเขียวจะมากขึ้นหรือเปล่า
ใช่ เห็นไหมว่าพื้นที่สีเขียวเนี่ยเราจงใจเลยนะว่าเราให้พื้นที่ที่ใหญ่มากกว่าเดิม พื้นที่สีเขียวที่เราให้เนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยเกือบไร่
เหรอฮะ
เกือบไร่นะคะ
โอ้โห
ลูกบ้านสามารถมาใช้ Facility ตรงนี้ได้เลย
โอ้เยี่ยมเลย
นะคะ
โอ้นี่ก็ถือว่าดีนะฮะ เพราะว่าด้วยความเราได้ความสะดวกสบายแล้ว คราวนี้กลับมาบ้านจะได้ความผ่อนคลายไปด้วย
ใช่
นะครับมีอะไรอื่นอีกไหมฮะ
ใช่ จะเห็นว่าที่ชั้น 6 เนี่ยก็จะเป็นตัว Public Facility นะคะ
ครับ
ซึ่งเราให้ทั้งตัวสระว่ายน้ำ
อืม
นะคะสระว่ายน้ำเนี่ยยาวนะคะ เป็นรูปตัว L มีทั้ง Shallow Pool แล้วก็ Wading Pool
อืม
นะคะ มีในส่วนของ Fitness นะคะ
ครับผม
แล้วก็จะมีตัวสวนเนี่ยซึ่งเป็น private garden อยู่ที่ชั้น 6 นะคะ
ครับ อ่า
จะเห็นว่าสิ่งที่เราให้เนี่ยค่อนข้างเยอะ
โอ้โห ดีมากครับครับ
ทีนี้เราให้มากกว่านั้นในส่วนของตัวห้องที่ลูกค้าจะอยู่นะคะ
เป็นไงฮะ
เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ดูห้องจริงเลยดีกว่า
ค่ะ โอเค
โอเคไปกันเลยครับ
อันนี้นี่คือ one bed
ครับ
นะคะ ซึ่ง one bed เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 35 ตารางเมตรขึ้นไป
อืม
จะเห็นว่าในส่วนที่เราให้นะเอาชุดครัวที่เห็นเนี่ย top เนี่ยเราให้เป็นหินแกรนิต
อ๋อนี่ก็คือให้เป็นแกรนิตแท้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอ้โห
เป็นหินแกรนิตนะคะสีดำ
ครับผม
นะคะ
เยี่ยม
ในส่วนของห้อง one bed 35 ตารางเมตร จะเห็นว่าเราแบ่งเป็นสัดส่วน
ครับ
นะคะ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของนั่งเล่นนะคะแล้วก็จะมีห้องนอนซึ่งมีประตูปิดนะคะ
อืม ครับผม โอเค
ส่วนที่พิเศษของโครงการเราก็คือเราให้ระเบียงทุกห้อง
อ่า
เราให้ระเบียงทุกห้องนะคะ
โอเคก็คือสามารถ take view ได้
ใช่ สามารถ take view ได้ แล้วระเบียงทุกห้องเนี่ยจะมีความ private มาก ไม่สามารถที่จะมองเห็นซึ่งกันและกัน
ครับผม ก็ถือว่าเป็นห้อง30 35 ตารางเมตรที่ ผมว่าใหญ่ดี
ค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยที่เห็นผนังเนี่ยหลายโครงการอาจจะให้เป็น
นะครับ
ฉาบปูนทาสี
ถูกต้องสีขาวไง
ของเราให้วอลเปเปอร์
โอ้
ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน เรามีแบบให้เลือก จะเห็นว่าแบบที่เราทำเนี่ยของห้องนอนจะเป็นห้องนอนที่ไซส์กำลังพอดี
ครับ
นะคะ ความกว้างเนี่ยของห้องจะเห็นว่ากระจกหน้าต่างไม่ต่ำกว่า 5 เมตร
สวยงามมากเลยและขอบก็เป็นสีขาวด้วย
เป็นวงกบอลูมิเนียมสีขาว
นะครับ
เป็น powder coat นะคะ
เยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
เอาละ แน่นอนครับสิ่งที่เราจะมีอยู่ในห้องนี้ก็คืออะไรฮะเป็น ที่เราให้มา
ก็จะมีในส่วนห้องน้ำนะคะ
โอเค
ซึ่งจะให้ตามที่เห็น นี่คือ one bed ที่เราให้นะคะ
อืม
นอกจาก one bed แล้วเนี่ยเรามี two bed
ครับ
ซึ่งเริ่มต้นที่ 55 ตารางเมตรนะคะ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ one bed เนี่ยนอกจากจะได้รับส่วนลดเงินสดแล้วเนี่ยเรายังให้
อ่า
iPad mini นะคะเฉพาะช่วงนี้นะคะ
ราคาล่ะครับ
ราคาเริ่มต้นที่ 2.8 เชิญมาเลือกกัน
และราคาที่เราแม็กซ์สุดนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
two bed เนี่ย 55 ตารางเมตร
ครับ
นะคะ เริ่มที่ 4.6 ล้าน
และแน่นอนครับหลายคนก็ถามมาว่าแล้วตอนนี้โครงการเนี่ยสร้างไปถึงไหนแล้ว
ตอนนี้เนี่ยก่อสร้างแล้วนะเราได้ผู้รับเหมาเมนเรียบร้อยโครงการเนี่ยจะเสร็จเอาประมาณกลางปี
อืม ครับ
61
วันนี้ขอบคุณพี่หวานมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ